สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในยุคที่แผ่นดินเอเชียกลางลุกเป็นไฟ ยุคที่ความโหดเหี้ยม และความฉลาดหลักแหลม ถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันจนกลายเป็นบุรุษที่โลกไม่มีวันลืม นามของเขาคือ ตีมู หรือที่โลกตะวันตกเรียกกันว่าตีมูเลน ตีมูผู้พิชิตนั่นเองครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา หากข้อมูลในวันนี้มีความผิดพลาดประการใด หรือการออกเสียงชื่อเฉพาะบางชื่อคลาดเคลื่อนไปบ้าง ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเจาะลึกไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่นองเลือดที่สุดบทหนึ่งกันเลยครับ ในช่วงปี 1336 ท่ามกลางทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ของเขตคัชคาดาริยา ในประเทศอุซเบกิสถานปัจจุบัน เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมาในตระกูลขุนนางตกอับของเผ่าบาลาส ซึ่งเป็นเผ่าลูกผสมระหว่างมองโกกับเติร์ก เด็กคนนี้ชื่อว่าตีมู ชื่อของเขาในภาษาเติร์กแปลว่าเหล็ก แต่คุณสงสัยไหมครับว่าทำไมเด็กที่เกิดมาในตระกูลที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เชื้อสายสายตรงของเจงกิสข่าน ถึงสามารถก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของอาณาจักรที่กินพื้นที่ตั้งแต่ตุรกีไปจนถึงอินเดียได้ คำตอบมันซ่อนอยู่ในความโกลาหลของยุคนั้นครับ ในตอนที่ตีมูลืมตาดูโลก จักรวรรดิมองโกที่ยิ่งใหญ่ของเจงกิสข่านกำลังแตกออกเป็นเสี่ยงๆเหมือนแก้วที่ร่วงลงพื้น แผ่นดินขาดผู้นำที่เข้มแข็ง มีแต่การหักหลังและการชิงอำนาจ ตีมูไม่ได้เติบโตมาในวังที่หรูหรานะครับ เขาเติบโตมาบนหลังม้า ท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดและการเอาตัวรอด ในช่วงวัยรุ่น ตีมูไม่ได้เริ่มจากการเป็นแม่ทัพใหญ่หรอกครับ เขาเริ่มต้นจากการเป็นโจร ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ตีมูและพรรคพวกใช้ชีวิตด้วยการดักปล้นแกะและสินค้าของพ่อค้าในทะเลทราย แต่นี่แหละคือโรงเรียนที่ดีที่สุดของเขา เพราะมันทำให้เขาเรียนรู้อะไรบางอย่างที่ตำราพิชัยสงครามเล่มไหนก็สอนไม่ได้ นั่นคือชัยภูมิและใจคน มีเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลและเป็นที่มาของฉายา ตีมูเลน หรือตีมูผู้ขาเป๋ ในช่วงที่เขากำลังไปขโมยแกะ หรือออกรบในศึกเล็กครั้งหนึ่ง เขาถูกลูกธนูปักเขาที่ขาขวาและแขนขวา บาดแผลนั้นทำให้เขาพิการไปตลอดชีวิต ลองคิดดูนะครับ ในยุคที่นักรบต้องมีความสมบูรณ์พร้อม คนที่เดินกระโผลกกระเผลก แขนขวาใช้งานได้ไม่เต็มที่ จะเอาอะไรไปสู้กับคนอื่น คนส่วนใหญ่ในยุคนั้นอาจจะยอมแพ้ และกลายเป็นคนเฝ้าบ้านไปแล้ว แต่สำหรับตีมู ความพิการทางกาย กลับถูกชดเชยด้วยความฉลาดที่น่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่า เขาเปลี่ยนคำดูถูกให้กลายเป็นความแค้น และเปลี่ยนความแค้นให้กลายเป็นยุทธศาสตร์ นักประวัติศาสตร์หลายคนวิเคราะห์ว่า ตีมูมีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่า เขาคือดาบของพระเจ้า เขาไม่ได้ต้องการแค่พื้นที่ทำกิน แต่เขากระหายที่จะฟื้นฟูจักรวรรดิมองโกให้กลับมายิ่งใหญ่ เหมือนในสมัยของเจงกิสข่านที่เขาเทิดทูน แม้ว่าตัวเขาเองจะไม่มีเชื้อสายมองโกแท้ๆก็ตาม กลยุทธ์แรกที่ตีมูใช้ในการไต่เต้าอำนาจ ไม่ใช่การบุกตะลุยเข้าไปฆ่าคนเพียงอย่างเดียว แต่มันคือศิลปะแห่งการถักหลังและสร้างพันธมิตร เขาเข้าร่วมกับอามีคาสกัน ผู้ปกครองท้องถิ่น และแต่งงานกับหลานสาวของเขาเพื่อยกระดับฐานะ แต่คุณคิดว่าคนอย่างตีมูจะยอมอยู่ใต้เท้าใครนานหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ครับ เขาคอยเฝ้าสังเกตจุดอ่อนของเจ้านาย ดูว่าระบบภาษีทำงานยังไง ดูว่าทหารซื่อสัตย์กับอะไร และที่สำคัญที่สุด เขาเรียนรู้วิธีการใช้ความกลัวในการปกครอง
ช่วงเวลาที่น่าสนใจที่สุด คือตอนที่ทัพมองโกจากทางเหนือ หรือชักกะไตบุกลงมา ตีมูไม่ได้เลือกที่จะสู้จนตัวตายเหมือนขุนนางคนอื่น แต่เขาเดินเข้าไปสวามิภักดิ์ต่อผู้รุกรานเพื่อรักษาตัวรอด และที่ร้ายไปกว่านั้นคือ เขาใช้จังหวะนี้แหละครับ ค่อยๆกำจัดคู่แข่งในเผ่าของตัวเอง จนเขากลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในเขตสมาคัน หลายคนตั้งคำถามว่า ตีมูเป็นคนทรยศหรือเปล่า ในมุมมองของเขา มันไม่ใช่การทรยศ แต่มันคือการรอคอยโอกาส เขาเคยกล่าวเป็นในว่า แผ่นดินนี้กว้างใหญ่เกินกว่าจะมีราชาสองคน และเขาก็พิสูจน์ให้เห็นในเวลาต่อมา เมื่อเขารวมกำลังพลได้มากพอ เขาก็ประกาศอิสรภาพ และเปลี่ยนจากผู้ตามกลายเป็นผู้ล่าทันที เราได้เห็นจุดเริ่มต้นจากเด็กหนุ่มผู้พิการ สู่หัวหน้าโจร และก้าวขึ้นมาเป็นขุนศึกที่มีอิทธิพลในสมาคัน เมื่อตีมูได้ครองอำนาจอย่างเต็มตัว ในการสร้างกองทัพที่ขึ้นชื่อว่าโหดเหี้ยมที่สุดในโลก ความทะเยอทะยานของชายคนนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่มีที่ซุกหัวนอนที่มั่งคั่ง เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือ การเป็นเจ้าโลก และก้าวแรกที่เขาเลือกเดิน คือการมุ่งหน้าสู่ดินแดนเปอร์เซีย หรือประเทศอิหร่านในปัจจุบันครับ ในช่วงปี 1381 เปอร์เซียไม่ได้เป็นปึกแผ่นเหมือนเดิมครับ แต่กลับแตกเป็นอาณาจักรน้อยใหญ่ที่รบราฆ่าฟันกันเอง ตีมูมองเห็นจุดอ่อนนี้ทันที เขาไม่ได้มองว่านี่คือสงคราม แต่เขามองว่านี่คือการเก็บเกี่ยวผลไม้ที่สุกงอม การบุกเปอร์เซียของตีมูไม่ได้ใช้เพียงแค่กำลังทหารนะครับ แต่เขาใช้สไตล์ที่คนยุคนั้นเรียกว่า พายุทรายแห่งความตาย เขาเริ่มนำระบบการจัดทัพแบบมองโกมาใช้อย่างเต็มรูปแบบ มีการแบ่งทหารเป็นกลุ่ม 10 กลุ่มร้อย และกลุ่มพัน ทหารทุกคนต้องมีความคล่องตัวบนหลังม้า และที่สำคัญที่สุดคือ ทุกคนต้องฟังคำสั่งเขาเพียงคนเดียว แต่สิ่งที่เป็นลายเซ็นของตีมูจริง ๆ กลับไม่ใช่แค่แผนการรบครับ แต่มันคือจิตวิทยาแห่งความสยดสยอง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตีมูต้องทำตัวโหดร้ายขนาดนั้น เหตุผลมันเรียบง่ายแต่เลือดเย็นมากครับ เพราะเขาต้องการให้เมืองต่อไป ยอมแพ้ โดยไม่ต้องรบแม้แต่ดาบเดียว เหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญที่สุดครั้งหนึ่ง เกิดขึ้นที่เมืองอิสฟาฮานในช่วงปี 1387 ตอนแรกเมืองนี้ยอมสวามิภักดิ์ต่อตีมูแล้วนะครับ เขาจึงส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บภาษีตามปกติ แต่ชาวเมืองกลับเกิดการลุกฮือขึ้นมา และฆ่าทหารของตีมูทิ้งไปเกือบ 3,000 คน
เขาไม่ได้สั่งให้ประหารชีวิตคนก่อเหตุ แต่เขาสั่งให้กองทัพทั้งหมดบุกเข้าไปในเมือง แล้วทำการเชือดไก่ให้ลิงดูครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ทหารแต่ละคนถูกสั่งให้ตัดศีรษะชาวเมือง กลับมาคนละ 1-2 หัว ใครไม่มีหัวมาส่ง ถือว่าผิดวินัยทหาร นักประวัติศาสตร์ในยุคนั้นบันทึกไว้ว่า ตีมูสั่งให้เอาหัวเหล่านั้น มาวางเรียงต่อกันเป็นหอคอยกะโหลกสูงตระหง่านอยู่รอบเมือง ว่ากันว่ามีกะโหลกมากกว่า 70,000 หัว ที่ถูกนำมาประดับไว้บนหอคอยเหล่านั้น ลองจินตนาการดูนะครับว่า กองคาราวานที่เดินทางผ่านมา จะรู้สึกยังไงเมื่อเห็นภาพนั้น นี่ไม่ใช่แค่การฆ่าครับ แต่มันคือการส่งข้อความบอกโลกว่า ถ้าคุณขัดขืนตีมู ผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ ในขณะที่เขาสั่งฆ่าคนเป็นหมื่น เขากลับเป็นคนที่รักศิลปะและวิทยาการอย่างเหลือเชื่อ ในทุกเมืองที่เขาบุกทำลาย ตีมูจะสั่งให้แยกตัวช่างฝีมือ สถาปนิก และนักปราชญ์ออกมา แล้วส่งตัวคนเหล่านี้กลับไปยังสมาคัน นี่คือเหตุผลที่ทำให้สมาคันกลายเป็นเมืองที่สวยงามที่สุดในโลกในยุคนั้น เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยหยาดเหงื่อ และลมหายใจของเชลยที่เก่งที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกที่เขาไปตีมาได้ เขาเป็นทั้งจอมทำลายล้างในดินแดนอื่น และเป็นจอมสร้างสรรค์ในดินแดนของตัวเอง เป็นความย้อนแย้งที่ทำให้นักประวัติศาสตร์ทั่วโลก ยังคงถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้ หลังจากเปอร์เซียพินาศลงใต้เท้าเขา ตีมูก็หันไปมองยังทิศตะวันตก ที่นั่นมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันรอเขาอยู่ นั่นคืออาณาจักรทองคำของชาวมองโกสายเลือดแท้ๆ
ในปี 1391 ตีมูกำลังจะทำในสิ่งที่คนทั้งโลกคิดว่าเป็นไปไม่ได้ นั่นคือการเปิดศึกกับตอกตามิช ผู้นำแห่งอาณาจักรทองคำซึ่งเป็นทายาทสายตรงของเจงกิสข่านที่ปกครองดินแดนรัสเซียไปจนถึงยุโรปตะวันออก ตีมูสั่งเคลื่อนทัพขนาดมหึมาข้ามทุ่งหญ้าสเตปที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาครับ ทหารของเขาต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บและสภาวะขาดแคลนอาหารอย่างหนัก ว่ากันว่าทหารต้องขุดรูหนูเพื่อหาเมล็ดพืชมาประทังชีวิต แต่ตีมูกลับไม่แสดงอาการสั่นคลอนให้เห็นแม้แต่อิดเดียว เขาใช้ความเงียบและความเด็ดขาดเป็นเครื่องมือคุมขวัญกำลังใจ จนกระทั่งทั้งสองฝ่ายมาเผชิญหน้ากันที่แม่น้ำคอนรูชา ศึกครั้งนี้ไม่ใช่แค่การรบด้วยกำลังครับ แต่เป็นการรบด้วยสมอง ตีมูใช้ยุทธวิธีหลอกล่อให้ทัพของตอกตามิชแยกออกจากกัน ก่อนจะใช้กองทหารม้าเหล็กพุ่งเข้าขยี้ตรงกลางจนแตกพ่ายไป ตีมูทำลายอาณาจักรทองคำจนราบคาบ เผาเมืองหลวงที่มั่งคั่งอย่างซาไรจนไม่เหลือแม้แต่ซาก เขาไม่ได้ต้องการแค่ชัยชนะครับ แต่เขาต้องการตัดเส้นทางสายไหมทางเหนือ เพื่อบังคับให้การค้าทั้งหมดต้องไหลผ่านเมืองซามาคันของเขาเพียงที่เดียว แต่หลังจากจบศึกทางเหนือ ตีมูไม่ได้พักครับ ในปี 1398 เขามองลงไปทางใต้สู่อินเดีย ดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าร่ำรวยมหาศาล และมีสุลต่านแห่งเดลีปกครองอยู่ ตีมูใช้ข้ออ้างเรื่องศาสนาครับ เขาบอกว่าสุลต่านอินเดียใจดีเกินไปกับพวกนอกรีต เขาต้องไปสั่งสอน แต่เราทุกคนรู้ดีครับ ว่าเหตุผลจริง ๆ คือทองคำและทรัพยากรที่จะเอามาบำรุงอำนาจของเขานั่นเอง
อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียไม่ใช่แค่กองทัพคนครับ แต่คือกองทัพช้าง ลองนึกภาพดูนะครับ ทหารม้าจากเอเชียกลางที่ไม่เคยเห็นช้างศึกมาก่อน เมื่อต้องเจอกับช้างยักษ์ที่ติดดาบไว้ที่งา และมีป้อมธนูบนหลัง ทหารของตีมูถึงกับเสียขวัญ แต่คุณรู้ไหมครับว่าตีมูแก้ปัญหานี้ยังไง นี่คือหนึ่งในแผนการรบที่แปลกประหลาดและน่าสยดสยองที่สุดในโลก เขาเลือกใช้อูฐครับ เขาให้ทหารเอาฟางและน้ำมันไปมัดไว้บนหลังอูฐจำนวนมาก แล้วสั่งให้จุดไฟเผาหลังอูฐเหล่านั้นก่อนจะปล่อยให้พวกมันวิ่งเตลิดเข้าหากองทัพช้าง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของอูฐและเปลวไฟที่ลุกโชนทำให้นักรบช้างของอินเดียตื่นตระหนกจนคุมไม่ได้ ช้างเหล่านั้นหันกลับมาเหยียบย่ำทหารฝ่ายตัวเองจนยับเยิน ตีมูใช้จังหวะนี้เองครับ บุกเข้าถล่มกรุงเดลีอย่างบ้าคลั่ง ว่ากันว่าการนองเลือดที่เดลีนั้นเลวร้ายจนเกินบรรยาย ตีมูสั่งประหารเชลยศึกกว่า 100,000 คนในวันเดียว เพราะเขากลัวว่าเชลยจะสร้างปัญหาในระหว่างการรบ แม่น้ำยมุนาที่เคยใสสะอาดกลายเป็นสีแดงเข้ม และเต็มไปด้วยซากศพจนส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วทั้งเมือง เขาขนเอาทัพสมบัติ อัญมณี และช้างอีกหลายร้อยเชื้อกลับไปซามาคัน ทิ้งให้เดลีกลายเป็นเมืองร้างที่ต้องใช้เวลาฟื้นฟูเป็นร้อยปี
ตีมูได้พิสูจน์แล้วว่าไม่มีกำแพงเมืองไหน หรือกองทัพช้างที่ไหนจะหยุดเขาได้ แต่ในขณะที่เขากำลังเสวยสุขบนกองเงินกองทองที่อินเดีย ทางตะวันตกก็มีพยัคฆ์อีกตัวหนึ่งกำลังคำรามท้าทายเขาอยู่ นั่นคือบายาซิดที่หนึ่งสุลต่านผู้เกรียงไกรแห่งจักรวรรดิออตโตมัน ผู้มีฉายาว่าสายฟ้าแลบ สองขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกำลังจะโคจรมาปะทะกัน และนี่จะเป็นศึกที่จะตัดสินว่าใครกันแน่คือเจ้าโลกที่แท้จริง หลังจากที่ตีมูทำลายกรุงเดลีจึงกลายเป็นเมืองร้าง และขนสมบัติมหาศาลกลับไปซามาคัน แทนที่เขาจะหยุดพักและเสวยสุขในบั้นปลายชีวิต แต่เชื่อไหมครับว่า ชายวัย 60 กว่าคนนี้กลับมองไปที่ทิศตะวันตก ที่นั่นมีจักรวรรดิออตโตมันที่กำลังแผ่ขยายอำนาจอย่างน่ากลัว ภายใต้การนำของสุลต่านบายาซิดที่หนึ่งหรือฉายาว่ายินดีริม ที่แปลว่าสายฟ้า คุณลองนึกภาพตามนะครับ ฝั่งหนึ่งคือตีมูผู้ไม่เคยแพ้ใครในเอเชียกลางและอินเดีย ส่วนอีกฝั่งคือบายาซิดผู้ที่ทึ่งขยี้กองทัพครูเสดของยุโรปจนราบคาบที่ยุทธการนิโคโพลิส ทั้งสองคนต่างก็เชื่อว่าตัวเองคือผู้ที่พระเจ้าเลือก จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งมันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ อย่างจดหมายครับ ตีมูส่งจดหมายไปหาบายาซิดด้วยถ้อยคำที่ดูถูกเหยียดหยาม เรียกบายาซิดว่าเป็นแค่เจ้าเมืองตัวเล็กๆ ส่วนบายาซิดก็ตอบโต้ด้วยความสะใจว่าข้าจะทำให้เมียของเจ้ากลายเป็นคนรับใช้ของข้า คุณคิดว่าคนอย่างตีมูจะรู้สึกยังไงครับ เมื่อได้ยินแบบนั้น เขาไม่ได้โกรธจนฟิวส์ขาดนะครับ แต่เขาวางแผนอย่างใจเย็น ตีมูรู้ดีว่าทหารเจนิซารีของออตโตมันนั้นเก่งกาจและวินัยเหล็กขนาดไหน เขาจึงไม่ยอมปะทะตรงๆ แต่เลือกใช้ยุทธวิธีสงครามประสาทและยุทธศาสตร์การรอนแรม ในปี 1402 ตีมูนำทัพอ้อมทะเลทรายที่ร้อนระอุ เข้าไปในใจกลางอาณาจักรของบายาซิดที่เมืองอังการา แต่คุณรู้ไหมครับว่าความเหนือชั้นของตีมูในศึกนี้คืออะไร มันไม่ใช่แค่จำนวนทหารครับ แต่มันคือการควบคุมทรัพยากร ก่อนที่ทัพของบายาซิดจะมาถึง ตีมูสั่งให้ทหารของเขาเบี่ยงเส้นทางน้ำและทำลายบ่อน้ำทั้งหมดในแถบนั้นทิ้ง กองทัพออตโตมันที่สวมชุดเกราะหนัก เดินทางไกลท่ามกลางอากาศร้อนจัด มาถึงสนามรบหวังจะดื่มน้ำให้ชื่นใจ แต่กลับพบว่าแหล่งน้ำเดียวที่มีอยู่นั้น ถูกกองทัพของตีมูยึดไว้หมดแล้ว ทหารของบายาซิดมาถึงสมรภูมิในสภาพที่เหนื่อยล้าและหิวกระหายน้ำจนแทบจะจับดาบไม่ไหว นั่นยังไม่พอครับ ตีมูใช้ไม้ตายสุดท้ายคือ การขายฝัน เขาแอบส่งสายลับเข้าไปเจรจาข้ามลายกับกองทัพตาตาที่อยู่ในทัพของบายาซิดว่าด้วยว่า พวกเจ้าก็เป็นสายเลือดเดียวกับข้า จะไปรับใช้พวกออตโตมันทำไม มาอยู่กับข้าแล้วข้าจะแบ่งสมบัติให้ เมื่อเสียงแตรศึกดังขึ้นที่อังการา ในจังหวะที่การรบกำลังชี้เป็นชี้ตาย กองทัพตาตาเหล่านั้นกลับเปลี่ยนข้างกลางคัน และหันไปโจมตีทัพออตโตมันจากด้านหลัง สถานการณ์ตอนนี้คือบายาซิดถูกล้อมกรอบไว้หมดแล้วครับ แม้ทหารเจนิซารีจะสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องสุลต่าน แต่สุดท้ายสายฟ้าก็พ่ายแพ้ต่อให้เหล็กกล้า บายาซิดถูกจับกุมตัวได้ในสมรภูมิ นี่คือครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ที่สุลต่านออตโตมันถูกจับเป็นเชลย และที่น่าสยดสยองไปกว่านั้นคือตำนานที่เล่ากันว่า ตีหมู่สั่งให้สร้างกรงทองคำขึ้นมาเพื่อขังบายาซิดเอาไว้ แล้วพาแห่ไปทุกที่เหมือนสัตว์ในสวนสนุก เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่า นี่คือจุดสุดของคนที่ท้าทายตีหมู่ การพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้อาณาจักรออตโตมันเกือบจะล่มสลาย และตกอยู่ในสงครามกลางเมืองนานกว่า 10 ปี และนั่นหมายความว่ายุโรปตะวันตกได้รับลมหายใจเพิ่มขึ้นไปอีกครึ่งศตวรรษจากการกระทำของตีหมู่ ตีหมู่ที่เป็นมุสลิมเคร่งครัด กลับเป็นคนที่ช่วยยืดอายุของอาณาจักรคริสเตียนในยุโรปออกไป เพราะเขาทลายอำนาจของออตโตมันลงจนราบคาบ ตอนนี้ตีมูมีทุกอย่างแล้วครับ ทั้งทองคำชื่อเสียง และอำนาจที่ไม่มีใครสู้ได้ แต่คนอย่างเขาไม่เคยรู้จักคำว่าพอ ในขณะที่เขาอายุใกล้จะ 70 ปี ร่างกายที่เคยพิการเริ่มทรุดโทรมลง แต่ดวงตาของเขากลับมองไปที่ทิศตะวันออกไกล สู่จักรวรรดิที่ร่ำรวยและยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย นั่นคือจีนราชวงศ์หมิง
หลังจากที่ตีมูกำราบสุลต่านออตโตมันจนอยู่หมัด และทำให้ยุโรปต้องหวาดผวาในชื่อของเขา ตอนนี้ชื่อเสียงของตีมูขจรกระจายไปไกลสุดขอบโลกครับ แต่ในวัย 70 ปี ร่างกายที่ผ่านศึกมานับร้อยครั้ง เริ่มส่งสัญญาณเตือนทว่าจิตวิญญาณของเขายังคงกระหายสงคราม คุณเคยสงสัยไหมครับว่า คนที่อายุ 70 ในยุคกลาง ซึ่งถือว่าแก่มากแล้วทำไมถึงยังไม่ยอมวางดาบ คำตอบอาจจะเป็นเพราะปมในใจครับ ตีมูต้องการจะล้างมลทินที่เขาสั่งฆ่าพี่น้องมุสลิมไปมากมายในเปอร์เซียและออตโตมัน เขาเชื่อว่าวิธีเดียวที่จะไถ่บาป และทำให้เขากลายเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คือการบุกไปปราบราชวงศ์หมิงของจีน และเปลี่ยนแผ่นดินจีนให้กลายเป็นอิสลามให้หมด ในปี 1404 ตีมูรวบรวมกองทัพครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมาครับ ทหารกว่า 200,000 นาย ม้าศึกนับแสนตัว มุ่งหน้าออกจากซามาคัน มุ่งสู่ทิศตะวันออก แต่คุณรู้ไหมครับว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของตีมูในครั้งนี้ ไม่ใช่กำแพงเมืองจีน หรือทหารราชวงศ์หมิงที่รออยู่ แต่คือฤดูกาลครับ ในปีนั้นเอเชียกลางเผชิญกับฤดูหนาวที่โหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ หิมะตกหนักจนมองไม่เห็นทาง อากาศหนาวจัดจนถึงขั้นที่เหล้าองุ่นในถังกลายเป็นน้ำแข็ง ทหารและสัตว์ต่างล้มตายลงระหว่างทางนับหมื่น แต่คนอย่างตีมูไม่มีคำว่าถอยครับ เขาประกาศว่าใครที่หยุดฝีเท้าคือคนที่ทรยศต่อพระเจ้า เขาฝืนสังขารนำทัพต่อไปจนถึงเมืองโอตรา ในเขตอุซเบกิสถานปัจจุบัน แต่ที่นั่นเองครับ ที่ความตายเดินทางมาถึงก่อนชัยชนะ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1405 ตีมูล้มป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่อย่างรุนแรง ร่างกายที่เคยทนต่อลูกธนูและคมดาบ กลับพ่ายแพ้ให้กับเชื้อโรคเล็กๆ และความหนาวเย็น ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหมดลง มีบันทึกว่าเขาสั่งเสียไว้ว่า อย่าได้ร้องไห้ แต่จงจดจำข้าในฐานะดาบของพระเจ้า และแล้วเหล็กกล้าแห่งเอเชียกลางก็หักสะบั้นลง ทิ้งแผนการพิชิตจีนไว้เพียงในกระดาษ แต่เรื่องที่น่าทึ่งและแฝงไปด้วยความสยองขวัญยังไม่จบแค่นั้นครับ คุณเคยได้ยินเรื่องคำสาปของตีมูไหมครับ ศพของเขาถูกนำกลับไปฝังที่สุสานกูอีอาเมีย บนฝาโลงหินสีเข้มๆ มีการสลักคำเตือนไว้ว่า เมื่อใดที่ข้าฟื้นขึ้นมาจากความตาย โลกจะสั่นสะเทือน และใครก็ตามที่เปิดโลงของข้าจะต้องเจอกับผู้รุกรานที่โหดร้ายกว่าข้า ในวันที่ 19 มิถุนายน ปี 1941 นักโบราณคดีโซเวียตได้ทำการเปิดโลงศพของตีมูเพื่อพิสูจน์ความจริงทางประวัติศาสตร์ และเพียง 3 วันหลังจากนั้น อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ส่งกองทัพนาซีบุกโซเวียตทันที จนกลายเป็นสงครามที่นองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ หลายคนเชื่อว่านั่นคือคำสาปที่ตีมูทิ้งไว้ให้โลก สุดท้ายนี้เมื่อเรามองกลับไปที่ชีวิตของตีมู เราจะพบกับชายที่มีสองด้านเสมอ ด้านหนึ่งคือจอมทำลายล้างที่สร้างหอกอยกะโหลก และทิ้งเมืองให้กลายเป็นเถ้าถ่าน แต่อีกด้านหนึ่ง เขาคือผู้อุปถัมภ์ศิลปะที่สร้างซามาคันให้กลายเป็นอัญมณีแห่งเอเชียกลาง และมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาไม่ใช่แค่ดินแดนครับ แต่คือเชื้อสายของเขา เหลนของตีมูจะเป็นผู้ที่เดินทางลงไปก่อตั้งจักรวรรดิโมกุลในอินเดีย ซึ่งเป็นผู้สร้างทัชมาฮาลที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองครับ คำถามสุดท้ายที่ผมอยากฝากให้ไว้ให้คุณลองคิดดูครับ ตีมูเป็นวีรบุรุษหรือว่าเป็นปีศาจกันแน่ หรือเขาเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่พยายามดิ้นรนจากความพิการ เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เจตนารมณ์ที่แข็งแกร่งดั่งเหล็กกล้า สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าโลกใบนี้ได้ตลอดกาล ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์ตีมูผู้พิชิตมาจนจบนะครับ หากคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และคอมเมนต์คุยกันนะครับว่าคุณอยากให้เราพาไปเจาะลึกเรื่องราวของใครเป็นคนต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ